Robux พิษเนี่ยมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลาย ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเป็นวันนี้นั่นละ ทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับ ไมกี้ครับ แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเองอ่าแต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวเกมอะไรแต่อย่างใดนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมากับคอนเทนต์ตัวเดิมนะครับ นั่นก็คือการแต่งตัวนะครับในงบต่างๆกันนะครับ วันนี้ผมใช้เป็น ไอ ดี หลักแล้วกันนะครับ เพราะผมเนี่ยเพิ่งเติม Robux มานะครับ ก็เลยแบบอยากใช้เงินหน่อยแล้วกันนะครับ แต่วันนี้นะครับต้องถือเรียกได้ว่าเป็นวันที่พิเศษมากเลยนะครับ เพราะผมเนี่ยจะไม่ได้มาแต่งตัวแบบมั่วซั่วถั่วเขียว โดยที่คิดคอนเทนต์ขึ้นเองนะครับ แต่ผมนะครับจะแต่งตัวนะครับให้เข้ากับไอเทมนะครับที่ Roblox เนี่ยเพิ่งแจกฟรีนะครับเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมจะเป็นไอเทมหูกระต่ายแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรูปให้ดูนะครับไอเทมตัวนี้นะครับเราสามารถรับได้นะครับโดยการใส่โค้ดเนี่ยแบบฟรีๆเลยนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเข้าเว็บไซต์ใส่โค้ดแป๊บนึงนะ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ในหน้าใส่โค้ดนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับพิมพ์ตามผมเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะวางไปแบบนี้นะครับอ่าสามารถพิมพ์ตามผมได้นะครับแต่ถ้าเกิดมองไม่เห็นจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความนี้นะครับไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น สองพันสิบหก นะครับใส่ไปก็จะได้แบบนี้เลยครับอันนี้ใส่ได้นะครับลองใส่ให้ดูแล้วนะ พอเราใส่โค้ดนะครับหน้าตาไอเทมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเครื่องสวมใส่ของผมทั้งหมดออกนะครับถอดออกไปนะครับโอเคครับถอดออกหมดแล้วนะครับเราก็ไปดูในส่วนของไอเทมชิ้นนี้เลยนะครับกดใส่เข้าไปครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ใช่แน่ <laughs> เรียกได้ว่าอ่าจริงๆมันหน้าโล้นๆยังไงไม่รู้ฮะอันนี้อาจจะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผมนะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นหูกระต่ายแบบนี้เลยนะครับเป็นหูกระต่ายสีเงินนะครับแล้วการแต่งตัวในวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าผมนะครับจะแต่งตัวเนี่ยให้เข้ากับไอเทมชิ้นนี้นะครับซึ่งงบเนี่ยที่ผมเอ่อกำหนดไว้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมไม่จำกัด Robux นะครับเอาเท่าไหร่ก็ได้ครับขอแค่เข้ากับไอเทมชิ้นนี้ก็พอนะครับก็คือไม่จำกัดในการใช้เงินนั่นเองนะครับแต่ต้องขอย้ำนะครับว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่งตัวจนเวอร์เกินไปนะครับว่าต้องแต่งตัวเป็นหลักหมื่นหลักพันอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับขอแค่สวยและถูกใจก็พอแล้วนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับจะไปแต่งตามกันนะแล้วหากเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะครับที่จะไปรับชมนะครับการแต่งตัวครั้งนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับที่ช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับหรือคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เนี่ยออกมาก่อนใครเลย แล้วเนื่องจากไอเทมของเรานะครับหรือตัวที่เราใส่ได้จากโค้ดเนี่ยจะมีสีเป็นสีเงินเงินนะครับเพราะงั้นคอนเซปต์ที่ผมจะแต่งเนี่ยผมจะเอาเป็นประมาณแบบว่าโทนแบบว่ายังไงดีโทนเป็นสีเงินไหมครับอาจจะออกแนวนักรบนะครับเพราะว่าเนื่องจากไอเทมที่เราใส่เนี่ยมันเป็นโลหะนะครับสีเงินเพราะงั้นผมก็จะใส่ keyword นะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่าลองหาในประเภทสีเงินดูนะครับสีเงินก็จะเป็นอุปกรณ์เหล่านี้เหรอเดี๋ยวขออนุญาตลองเลือกแป๊บหนึ่งนะ หรือเราจะดูเป็นในส่วนของพ็อปหน้าแอปแบบโอ้ยเดี๋ยวทรงผมนี้ใช้ได้นะครับอันนี้เราจองไว้ก่อนเลยกันสีผมนี้ผมชอบนะครับแล้วเลื่อนลงมาอีกสักนิดนึงครับลองหาซิกระเป๋าเหรอแสดงว่าเราต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเกิดสีเงินเอ้ยดาบนี้เจ๋งชอบชอบเดี๋ยวนะดูในส่วนของดาบแป๊บนึงนี่ครับอ้าวผมเจอดาบที่ถูกใจเลยครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังก็มีดาบอีกตัวนึงนี่ครับราคาเท่ากันเลยนะครับลองดูนะสำหรับดาบตัวนี้นะครับจะค่อนข้างออกเป็นแนวนางฟ้านะครับแล้วก็เป็นสีขาวมากกว่าที่จะเป็นสีเงินอีกเนี่ยมันเป็นเงินแบบว่าอ่ามันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ผมว่ามันดูมีความเป็นสีทองด้วยนะครับงั้นก็จัดไปสำหรับไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับทรงผมอะไรยังไม่ได้เลยนะเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันหนึ่งร้อย Robux ครับหลังจากที่ตัวผมนะครับเลือกผมของตัวละครอยู่นานเนี่ยก็ได้มาประมาณห้าทรงนะครับจะเป็นทรงนี้นะครับอ่าดูนะครับจะเป็นในส่วนของตรงนี้เลยและในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้อีกเนี่ยอันนี้จะเป็นผมแบบมัดแล้วนะครับซึ่งผมมัดเนี่ยผมมองว่ามันออกแนวลุยๆมากกว่านะเพราะว่าเกิดถ้าเราเออจะไปรบหรือหรือไปสู้จริงๆเนี่ยเราควรจะมัดผมนะครับเราไม่ควรจะปล่อยอันนี้ผมรู้สึกว่าสั้นไปอันนี้คัดออกแล้วกันนะครับในส่วนของตรงนี้มัดข้างเหรอผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยฟูนะครับมันเรียบแป้ไปอันนี้ขอเอาออกนะครับอันนี้จริงๆชอบอันนี้นะผมชอบผมที่แบบมัดขึ้นสูงๆนะมันคล้ายๆกับซามูไรดีนะครับอีกอย่างเนี่ยมันเอ้ยจะเสียดายตรงที่ว่าตรงนี้มันออกดำๆไปสักนิดนึงอ่ะเพื่อนๆอืมแต่ถ้าเป็นในส่วนของตรงนี้แหละตรงนี้ผมสั้นไปเอาออกแล้วกันนะครับตอนนี้ผมลังเลระหว่างทรงนี้นะครับทรงนี้มันค่อนข้างแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกไฮไลท์เลยไหมสีเขียวอะไรปนแบบนี้เข้าไปด้วยนะงั้นก็จัดไปเลยสำหรับผมตัวนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนๆทุกคนครับผมมาดูในส่วนของอุปกรณ์แต่งใบหน้านะครับแล้วผมเจออะไรที่มันแบบเคียวาอี้แบบเคียวาอี้มากเลยเพื่อนๆดูสิครับหน้าตาแอบเบลฝุดๆเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้เป็นหน้ากากเลยครับอ่าสวมใส่มานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่มันจะมีช่วงสีขาวที่มันโดดเด่นขึ้นมานะครับเราต้องเปลี่ยนสีผมใหม่เหรอไม่ต้องก็ได้มั้งหน้ามันจะดูสว่างมากเลยนะเนี่ยเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยนะครับถ้าเกิดเราใส่แบบนี้นะแต่ด้วยความนะครับที่ผมด้านหน้าเนี่ยมันสีขาวแล้วมันเด่นเกินไปนะครับมันค่อนข้างหลอกตานะไม่ไม่เข้าใจคำว่าหลอกตาไหมมันค่อนข้างแอบหลอกตาคนดูสักนิดนึงครับแล้วหูเนี่ยมันด้วยความที่ดูเหมือนสองชั้นน่ะตกลงเราจะเป็นแมวหรือจะเป็นหูกระต่ายนะครับ <laughs> งงมากเลยเพราะงั้นไอ้ส่วนตรงนี้นะครับสวยและน่ารักแต่ขออนุญาตไม่เอาแล้วกันนะ โอเคครับ แล้วหลังจากที่ผมนะครับได้ลองหาอุปกรณ์นะครับสวมใส่ด้านหลังมาสักพักเนี่ยผมเจอไอเทมอยู่สามชิ้นนะครับแต่ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันค่อนข้างไม่เป็นสีเงินเลยเพื่อนๆมันจะออกเป็นแนวเทามากกว่านะครับอันนี้ขอปรับตกไปนะครับแต่อันนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับมันจะมีในส่วนของผ้าคลุมนะครับถ้าเกิดเราใส่ในส่วนของผ้าคลุมไปเนี่ยตัวเรามันจะดูคล้ายๆแบบมันจะดูเฟี้ยวนะเพื่อนก็คือแบบว่าไม่ได้มีปีกอะไรที่เทอะทะนะครับงั้นผมก็จะจัดไปในส่วนของผ้าคลุมตัวนี้แล้วกันนะครับจัดไปอีกหนึ่งร้อย Robux ครับผมอ่าจะเป็นในส่วนของผ้าคลุมสีเทาตัวนี้เลยนะครับถ้าเกิดเราใส่ปีกนะครับหรืออุปกรณ์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยใหญ่เกินไปนะครับมันจะดูเทอะทะนะครับผมขออนุญาตแต่งตัวแบบเรียวๆนะครับให้ดูเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กน่ารักพูดน้อยเรียบร้อยอ่อนหวานแล้วกันนะต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของเสื้อกันบ้างนะครับถ้าเกิดผม search keyword ที่เป็นอ่า silver แบบนี้แหละครับมันจะมีอะไรที่เข้าท่าไหมอุปกรณ์ที่เป็นเสื้อผ้าอย่างนี้ไม่มีเลยเหรองั้นผมจะลองเปลี่ยนอ่า keyword ในการ search แล้วกันนะครับเปลี่ยนเป็น warrior อ่ะถ้าเราเป็น warrior แบบนี้เลยครับจะมีอะไรดีๆมาให้เราดูไหมเอ่ยนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีชุดนักรบอย่างที่ผมคิดไว้นะ ผมรู้สึกยังไม่ถูกใจกับ warrior สักเท่าไหร่เลยนะครับโอ้เดี๋ยวนะ <laughs> คือมันเป็นแต่งตัวแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวละครชายหมดเลยถ้าเรา search ว่า warrior นะครับงั้นเราลองเปลี่ยนเป็นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ชุดน่ารักนะครับชุดแมวเหรอเฮ้ยใช่ได้นะแต่มันดูแอ๊บแบ๊วเกินไปอ่ะเราลองเปลี่ยนจาก warrior นะครับเป็นเอ่อในส่วนของอัศวินดูแล้วกันนะครับโอเคนะครับพอเรา search ในส่วนของ keyword ที่เป็นเอ่ออัศวินเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าท่ามากกว่าเยอะเลยนะครับงั้นเราก็มาดูในส่วนของชุดที่ออกเป็น <laughs> เดี๋ยวนะซูเปอร์แมนเหรอไม่น่าจะใช่แล้วแหละหลังจากที่ผมหาชุดอยู่นานนะครับได้มาประมาณสามชุดด้วยกันก็คือชุดนี้นะครับกับชุดนี้เนี่ยเอาจริงๆรู้สึกว่ามันเวอร์เกินไปนะแล้วมันเป็นไซบอร์กด้วยเหรองั้นเราเอาออกนะครับชุดตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันเป็นไซไฟมากเกินไปนะครับผมจะเอาชุดที่ดูเรียบง่ายและเป็นผู้หญิงที่น่ารักแบบนี้แล้วกันครับจัดไปอีกห้า Robux ครับผม หลังจากที่ผมลองหากางเกงนะครับหรือในส่วนของกระโปรงอยู่นานนะครับผมได้มาเจอชุดของลูซี่นะครับที่ดูเหมือนว่าค่อนข้างเข้าท่าเลยนะครับแต่ผมจะลองถอดชุดบนออกดูก่อนนะครับแต่ไอ้ด้านล่างเนี่ยผมชอบแล้วนะครับคือรองเท้านะครับที่เป็นหนังแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าสีมันดูลุยๆดีนะครับก็จัดไปสำหรับตัวชุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองไปถอดในส่วนของเสื้อดูก่อนนะครับว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เสื้อนะโอเคครับเพื่อนๆพอผมถอดชุดตัวนี้นะครับเนี่ยถอดส่วนของชุดตัวนี้ออกนะครับแล้วใส่เป็นชุดลูซี่ทั้งชุดเลยเนี่ยเรียกได้ว่าแอบเซ็กซี่มากกว่ากันอีกนะครับงั้นเราจะเอาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าผมนั้นชอบความเซ็กซี่นะครับพอเราลองปรับรูปร่างนะครับให้ body เนี่ยเป็นในส่วนของตัวละครหญิงนะครับก็จะออกมาน่ารักแบบนี้เลยครับผมนี่จะเป็นตัวละครแบบนี้เลยนะครับจริงๆแอบสวยมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหาหน้าตาที่เอ่อดูดีกว่านี้นิดนึงนะในส่วนของใบหน้านะครับผมจะลองเอาเป็น ไอตัวนี้น่าบูดจังเลยอ่าผมจะลองเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับรู้สึกว่ามันน่ารักและมีสีสันกันดีนะครับผมเชื่อว่าหน้าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหน้าตาที่หลายคนนิยมใช้กันนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะซื้อครับผมอ่าเฮ้ยความหมายดีนะครับยิ้มแย้มใสนะครับเดี๋ยวนะอ่านไม่ทันยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความภาคภูมิใจนะครับอ่าเราจัดไปเลยสำหรับหน้าตัวนี้นะครับ พอเราเข้าตัวเกมมานะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหนึ่ง สอง สามจะเอนะครับ
Day and night to moment, keeping me in the moment.
ว้าวเรียกได้ว่าน่ารักแบบคาวาอี้มากเลยนะครับโอ้โหเพื่อนๆดูสิครับเรียกได้ว่ามาครบมากเลยนะครับอ่าอย่างแรกนะครับที่เราเนี่ยใส่มาก็คือโค้ดตัวนี้ใช่ไหมครับจะเป็นในส่วนของชิ้นที่เป็นหูกระต่ายแบบนี้เลยนะครับทรงผมที่เราซื้อเพิ่มนะครับหน้าตานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้าคลุมนะครับดาบนะครับแล้วนี่ก็คือชุดของลูซี่นั่นเองครับผมแล้วต้องขอสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับหมดเวลากับการหาของนะครับคือมันเยอะแล้วเลือกยากมากเลยนะครับแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวละครหญิงไม่เป็นเลยครับเพื่อนๆแล้วทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนทุกคนนะครับร่วมกันให้คะแนนนะครับสำหรับตัวละครนี้กันหน่อยนะครับว่าเต็มสิบเนี่ยเพื่อนๆนะครับให้อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับผมอย่าลืมให้คะแนนกันด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการแต่งตัวครั้งนี้นะครับหรือการเสีย Robux ของผมแบบนี้อีกครับก็อย่าลืมนะครับที่จะช่วยกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปใหม่ออกมาเร็วนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ